สวัสดีค่ะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะพิมมั่นใจมากนะคะว่าหนุ่มๆสาวๆที่อยู่ในวงการเมคอัพ skin care เนี่ยจะต้องรู้จักกับ Biotherm Light Plankton กันมาบ้างแล้วนะคะถ้าเกิดยังไม่รู้จักต้องถามว่าไปอยู่ที่ไหนมาเขาดังมากจริงๆนะคะในวันนี้เนี่ยพิมมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะที่เขาออกมาเพื่อช่วยในการบำรุงดูแลผิวของเราในยามค่ำคืนโดยเฉพาะเลยนะคะเป็นการลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยนะคะแล้วก็ฟื้นบำรุงผิวอย่างล้ำลึกเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะแต่แค่นั้นไม่พอสิ่งที่คุณจะต้องกรี๊ดและ WOW มากกว่านั้นนะคะคือในส่วนของเนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์นะคะว่ามันพิเศษมากๆจริงอยากจะให้คุณได้มีโอกาสทดลองกันในวันนี้พิมจะมาพูดถึง2ตัวนี้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า Biotherm Blue Therapy นะคะตัวนี้คือ Serum in Oil นะคะส่วนตัวนี้คือ Cream in Oil หรือที่เขาเรียกกันว่า Honey Cream นะคะเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลของผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนี้กันค่ะ ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะของวงการ skin care ที่มีการผนึกกำลังกันนะคะระหว่างน้ำตาลทะเลหรือที่เรียกว่าซีชูการ์ที่ทางไบโอเทอมเนี่ยนะคะใช้เวลาในการวิจัยยาวนานถึง8ปีนะคะโดยมีสรรพคุณนะคะในการฟื้นคืนนะคะแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างผิวของเราเนี่ยนะคะให้กลับมายืดหยุ่นกระชับแล้วก็เรียบเนียนอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยที่เนื้อครีมนะคะของผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนรูปไปเป็น oil นะคะที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับน้ำผึ้งเลยนะคะเข้ากันกับผิวของเราได้ดีมากที่สุดเรียกว่า2ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นผู้ช่วยมือหนึ่งนะคะสำหรับค่ำคืนของการฟื้นบำรุงผิวของคุณค่ะ สำหรับประสบการณ์ที่คุณจะได้รับจากการใช้ Blue Therapy ทั้ง2ตัวนี้ในยามค่ำคืนเนี่ยนะคะอย่างแรกเลยสำหรับพิมนะคะต้องบอกเลยว่าพิมเสพติดกลิ่นนะคะอโรมาของผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ Biotherm มากๆเลย2ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะสำหรับตัวพิมแล้วเนี่ยนะคะกลิ่นแรกนะคะ top note มาก่อนเลยจะให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะจากนั้นเนี่ยจะรู้สึกนุ่มนวลนะคะแล้วก็มาจบกันที่ผ่อนคลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยจะค่อยๆทำให้คุณเนี่ยปรับอารมณ์นะคะสดชื่นก่อนรู้สึกนุ่มนวลมากขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายหลังจากที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยลงไปบนผิวแล้วนะคะแล้วก็สำหรับในเรื่องของเนื้อสัมผัสค่ะบอกเลยว่าสบายผิวนะคะเพราะเนื้อครีมเนี่ยซึมซาบไวมากๆนะคะแล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเซรั่มหรือตัวครีมเนี่ยเมื่อผลิตภัณฑ์ลงบนฝ่ามือคุณแล้วแล้วลงไปบนผิวหน้าเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนเนื้อจากเซรั่มหรือครีมเนี่ยกลายไปเป็น oil ที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ลงไปบนผิวไม่เหนอะหนะไม่มันเยิ้มนะคะเรียกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการบำรุงล้ำลึกนะคะที่นุ่มนวลนะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาอ่อนเยาว์อีกครั้งนึงค่ะ สำหรับการใช้ Blue Therapy Serum in Oil และ Cream in Oil ควบคู่กันไปในทุกๆคืนเนี่ยนะคะเขาจะช่วยลดความกังวลใจในเรื่องปัญหาผิวต่างๆคุณดังต่อไปนี้ค่ะอย่างแรกนะคะคือเรื่องของริ้วรอยนะคะโดยริ้วรอยเนี่ยแยกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกเนี่ยคือประเภทที่ ชัดเจน นั่งเฉยๆ ไม่ต้องแสดงอารมณ์ไม่ต้องแสดงสีหน้าก็เห็นนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีริ้วรอยตรงช่วงหน้าผากหรือร่องแก้มนะคะที่ชัดเจน หรืออีกประเภทหนึ่งนะคะ คือริ้วรอยที่เกิดจากการใช้อารมณ์นะคะ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดคุณยิ้มหรือหัวเราะมากๆนะคะ หรือแสดงอารมณ์เนี่ยบางทีตีนกาจะเริ่มมาริ้วรอยใต้ตาจะเริ่มเห็นชัดนะคะสำหรับปัญหาที่2นะคะที่ Blue Therapy จะเข้ามาช่วยดูแลก็คือปัญหาในเรื่องขาดความกระชับนะคะ และความไม่อิ่มฟูของผิว อย่างที่ 3 คือผิวแห้งแล้วก็ระคายเคืองง่าย ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะคือเรื่องความไม่สดใสนะคะ ความหมองคล้ำของผิวนั่นเองค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะคือ Biotherm Blue Therapy Serum in Oil Night ตัวนี้นะคะหลายๆท่านจะบอกว่าเหมือนเคยเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแล้วจากที่ไหนนะคะ ต้องบอกว่าเขาเป็นสูตรใหม่นะคะแพ็กเกจใหม่แล้วก็กลิ่นใหม่นะคะ เนื่องจากว่ามีส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือซีชูการ์ที่จะช่วยฟื้นนะคะ คืนความกระชับให้กับผิวเราอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะเป็น oil นะคะ ที่จะหลอมรวมนะคะกับความเบาบางนะคะของเจลครีมที่คล้ายน้ำผึ้งนะคะ เพื่อที่จะฟื้นฟูผิวของเราเนี่ยนะคะในยามค่ำคืนเนี่ยนะคะเนื้อสุดยอดมากๆจริง เพราะว่าในขณะที่เราหลับเนี่ยนะคะ ผิวของเราเนี่ยไม่ต้องไปเผชิญนะคะ กับปัจจัยคุกคามต่างๆทำให้สามารถเปิดรับการบำรุงเนี่ยนะคะ ได้ล้ำลึกกว่าด้วยน้ำมันธรรมชาตินะคะ น้ำมันสกัดจากสาหร่ายนะคะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารอันจำเป็นนะคะ อย่างเช่นโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะคะ ซึ่งคล้ายคลึงกันกับส่วนประกอบของลิพิดในผิวของเรานะคะ ดังนั้นการที่คุณใช้ serum in oil ตัวนี้เนี่ยนะคะ อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะช่วยคืนความเอิบอิ่มนะคะ แล้วก็ชะลอความร่วงโรยให้กับผิวของเรา ให้ผิวเราเนี่ยกลับมาฟื้นเปล่งปลั่งสดใสเพียงข้ามคืนค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่ 2 นะคะ ถือว่าใหม่ล่าสุดจริงๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะวางจำหน่ายนะคะ กับ Biotherm Blue Therapy Cream in Oil ตัวนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อต่อกรกับผิวที่แห้ง ขาดความชุ่มชื้นโดยเฉพาะเลยนะคะ โดยที่เนื้อของเขาเนี่ยนะคะ ให้คุณดูใกล้ๆกันก่อนนะคะ จะมีความคล้ายกับน้ำผึ้งนะคะ ที่มอบการบำรุงอย่างเข้มข้นนะคะ แต่ว่านะคะเบาสบายแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลิ่นนี่แบบว่า สุดยอดมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็หลังจากที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นเต่งตึงนะคะ แล้วก็ความเปล่งปลั่งของผิวของคุณ แล้วก็สัญญาณแห่งความร่วงโรยต่างๆ บนใบหน้าของคุณเนี่ยจะดูดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะ หางตานะคะ ริ้วรอยต่างๆ ตรงนี้นะคะ ร่องแก้มนะคะ แล้วก็ริ้วรอยรอบริมฝีปากนะคะ รวมไปถึงความหมองคล้ำของใบหน้าส่วนล่างนะคะ จะดูดีขึ้นค่ะสำหรับ cream in oil ตัวนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นครีมใสสีทองล้ำค่านะคะ ดุจน้ำผึ้งบริสุทธิ์นะคะ ที่มอบความเบาสบายผิวให้คุณในทันทีที่ใช้นะคะ แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยจะเปลี่ยนรูปนะคะ ไปเป็นเนื้อ oil ใสบริสุทธิ์นะคะ ที่มีความสามารถในการแทรกซึมลงผ่านไปสู่ผิวชั้นลึกนะคะ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ผิวเนี่ยจะนุ่มละมุน แต่ไม่มันวาวนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขามีส่วนผสมของน้ำตาลทะเลหรือซีชูการ์นะคะ จะช่วยฟื้นบำรุงผิวชั้นนอกนะคะ ให้กลับมาเต่งตึงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ แล้วยังเสริมปราการคุ้มกันผิวตามธรรมชาติอีกด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวคุณเนี่ยกลับมาดูแน่นนะคะ กระชับแล้วก็เต่งตึงอีกครั้งนึงค่ะเรียกได้ว่า cream in oil ตัวนี้เนี่ยนะคะเบาบางกว่าครีมทว่าเข้มข้นนะคะ เพราะว่าได้รับการผสานคุณค่าของ oil ที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 และ 6 เข้าไปแล้วนะคะทำให้ cream in oil ตัวนี้เนี่ยเมื่อสัมผัสลงบนผิวของคุณเนี่ยจะแตกตัวทันทีนะคะ กลายไปเป็นเนื้อที่คล้าย balm นะคะ ในการบำรุงผิวของคุณ แล้วก็ถ้าจะให้สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนการฟื้นบำรุงผิวของ oil ที่หลอมรวมนะคะ กับความเบาบางของเนื้อเจลครีมนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายน้ำผึ้งซึ่งจะบอกเลยว่าเป็นเจลครีมน้ำผึ้งที่เบาบางไม่หนักผิวแน่นอนนะคะทำให้การบำรุงผิวเพื่อที่จะลดเลือนความร่วงโรยของคุณเนี่ยเกิดความสมดุลขึ้นนะคะ ระหว่างความรู้สึกเบาสบายนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่ได้รับการบำรุงอย่างล้ำลึกค่ะ จากที่พิมได้เกริ่นให้คุณฟังไปในตอนต้นแล้วนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยนะคะ ถูกออกแบบมาใช้ในยามค่ำคืนนะคะ ดังนั้นหลังจากที่คุณกลับถึงบ้านล้างเครื่องสำอางนะคะทำความสะอาดผิวแล้วก็ซับผิวให้แห้งแล้วเนี่ยก็มาถึงขั้นตอนการบำรุงนะคะ โดยเริ่มต้นกันที่ตัวเซรั่ม in oil กันก่อนนะคะ พิมจะใช้ประมาณ 1-2 ปั๊มนะคะ บีบลงบนปลายนิ้วนะคะ จากนั้นเนี่ย warm นิดนึงนะคะ แล้วอยากจะให้คุณเนี่ยได้ลองพิสูจน์กลิ่นนะคะว่าหอมสดชื่นและผ่อนคลายขนาดไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นครั้งแรกพิมบอกเลยว่าคุณจะต้อง WOW กับเนื้อสัมผัสที่คุณไม่เคยได้รับจากผลิตภัณฑ์ตัวไหนๆมาก่อนเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ลูบไล้ลงบนผิวหน้านะคะ แล้วก็ที่ลำคอนะคะ อยากจะเน้นว่าการบำรุงเนี่ยควรจะบำรุงผิวหน้าแล้วก็ถึงลำคอด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบใส่เสื้อที่แบบเปิดโชว์ไหล่นะคะ แนะนำว่าให้ทาลงมาถึงตรงช่วงนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการบำรุงที่ต่อเนื่องกันนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อตัวเซรั่มซึมซาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงตัว cream in oil กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ให้ใช้นิ้วของคุณเนี่ยตักเนื้อผลิตภัณฑ์ขึ้นมากำลังพอดีนะคะ จากนั้นนะคะสามารถที่จะ warm ก่อนก็ได้นะคะ ที่ฝ่ามือของคุณ หรือถ้าท่านไหนที่ชอบนะคะ สามารถจะแต้ม 5 จุดลงบนผิวได้เลยนะคะ แล้วค่อยๆลูบไล้นะคะ บนผิวหน้าของคุณนะคะ ให้ทั่วนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าเนื้อครีมเนี่ยนะคะ เนื้อบางเบาแต่ทำไมสามารถทำให้รู้สึกชุ่มชื้นได้มากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่คุณกำลังลูบไล้เนี่ยนะคะ คุณจะรู้สึกได้ถึงกลิ่นที่สดชื่นและผ่อนคลายเรียกว่าเป็น2 step ที่ต่อเนื่องกันนะคะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย แล้วก็พร้อมที่จะพักผ่อนในยามค่ำคืนอย่างแท้จริงค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับรักชอบผลิตภัณฑ์ของ Biotherm อยู่แล้วเนี่ยนะคะ อยากจะเชิญชวนให้ไปที่เคาน์เตอร์นะคะ เพราะตอนนี้ผลิตภัณฑ์ทั้ง 2 ตัวนี้เริ่มวางจำหน่ายแล้วนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่คุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์ของ Biotherm ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปที่เคาน์เตอร์เหมือนกันนะคะ เพื่อจะทดสอบทดลองนะคะ ลองเนื้อลองกลิ่นของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็รับคำปรึกษาจาก skin coach ของทาง Biotherm ด้วยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ